จังเลยนะตำรวจพวกนี้
เกมนี้แม่งเกมนี้แม่ง
แย่แย่
โอ้ยโอ้รถพังหมดแล้ว
ผมพี่ลงรถป่าแล้วมันจะอนาถกันไปละ
เออเออ
ผมไปหารถให้
ตำรวจอะเพราะมึงคนเดียว อือหือรอด้วยดิเอ้ยอ่ะเออโอ
เดี๋ยวผมเรียกรถให้แป๊บนึง
ด้วย
เอออันนี้โซน
อ๋อจะตายแล้วมาดิ
yes
อือหือ
แป๊บนึงรถกำลังมาพี่โอ้ยอย่าฟาดดิพี่ อย่าฟาด
โอ้ เออจะเออ
นี่รถมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดมาสวัสดมา
ลงดีสัตว์มึงดีกูทำไม
สวัสดมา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 เฮ้ยรถเออจะ เออจะ เฮ้ยรอก่อน
โอเคเดี๋ยว
อยู่นี่แล้วเดี๋ยววิ่งไปเฮ้ยรถพี่ยังอยู่เหมือนเดิมกระโดด จะกระโดดซะหน่อย
พี่ เมื่อกี้ใครชนพี่อ่ะ
เออใครก็ไม่รู้คนชั่ว
ผมไม่ได้ชนพี่นะ
กระโดด เออ อาจจะ
ดีดีนะดีนะเร็วๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ เต็มเต็มเลย
พี่จะลอยเรื่องเขาเออเยี่ยม
เฮ้ยมึงเก๋าเหรอ
ภารกิจอ่ะพี่ ภารกิจอ่ะพี่
เอา ตำรวจไปไกล
Pick you up.
ปิ้งไอสุดเวย ลงก่อนละ
ลงทำไมไม่ชน
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วต้องวิ่งวิ่ง รถมันจะมาก่อนวะนั่นไง
โอเคแต่พี่ก็จะเป็นตัวหลักไหมคะ ไอ้นี่ไงที่เป็นโคตรโคตรบอกไง
เฮ้ย
Car could use a little tuning.
เฮ้ย
Let's find a rail garage and get it cleaned up.
เอาเงิน มา
เอาเลยฟันเอาไว้นะ
โอ้รถ <laughs>
ไปคันนู้นก็ได้ เจอไม่งอ ก็ได้
Shaunie's taking this thing with Gat pretty hard. But you're always pissed off. Our girls
ไป
บอกมาเฮ้ย
want to play
She was very
คันนี้มันช่าง
You had to help me from the beginning.
ไปดิ
He was the only one
What was it like back then?
ผมจะเจาะ ยางพี่นะ
There was no one like Johnny.
อย่า
And then Aisha died.
เย่เจาะไปยัง วะ
After that, he was
มันวะมันอึดจังวะ
different.
ไปไกลก็ได้เว้ย
โอเคผมอำนาจไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยอนแอน ไม่ทันพี่หรอครับ รถน้องมันกากครับเอาไปไหนอะเอาไปไหน
รถ ดีว่ากะจะไปซื้อข้าวเหนียวให้แม่ผมวิ่งเตี๋ยวมาซื้อข้าวเหนียวให้แม่
อ๋อ อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเกม Saints Row มีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
เออวะลืมคิด โอ
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ได้แค่คันเดียวเอ้ยได้แค่คนเดียว
้
ได้แค่คันเดียว ได้แค่คนเดียว ไป ไอ้โอนโอ้โห
พี่ไปเร็วจัดอะ
อือหือ